เกมสยองขวัญ ep หก เลียว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Enter Level Start หันมองซ้ายมองขวาได้ด้วยเว้ย โปสเตอร์โคตรน่ากลัว มาดูมองซ้ายมองขวาดิ เล่นเกม ย่องเข้าบ้านนะ ไปปะ อ๋อ กด spacebar เพื่อไอ้นี่ แล้วก็กดเก็บตังค์ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ อ๋อ กระโดด กระโดดข้ามไป ไปย่องบ้าน มองขวามองซ้ายขวามองซ้ายกัน อันนี้มีจอยเกมแล้วด้วย แล้วก็มีโค้กเป๊ปซี่ แล้วก็เล มีอะไรผิดแปลก ปลั๊กไฟ เดิม โอเค ไม่มี แล้วก็ออกจากบ้าน แล้วก็กระโดด ตกใจโปสเตอร์หมด อืม ผู้หญิงด้วย เฮ้ย เชี่ย อะไรวะ อะไรวะ อหย่างวะ จอแหลกด้วย เดี๋ยว มีอะไรผิดปกติ โอเค ไม่มี โอ เค ไปต่อ เออ อะไรวะ สมุดตก ตกใจหมดเลย สมุดตก อ่ะ มีคนอยู่ในบ้าน ขวามาซ้ายก่อน เผื่อมีอะไรผิดปกติ เข้าบ้าน ดูซิ โอเค เก็บเหรียญโห อะไรวะ โอเค ไม่มีอะไรผิดปกติ เอ้ย ลุกขึ้นมาด้วยเมื่อกี้ โอเค ไม่มีอะไรผิดปกติ ธรรมดา ธรรมดา ไม่มีอะไรหรอก Level start เสียงเพลงมันเปลี่ยนไป เสียงเพลงเกมมันเปลี่ยนไป ทำไมเสียงเพลงเกมมันเปลี่ยนถึงกับเปลี่ยนไป อีกหลังหนึ่ง ทำไมเกมนี้บ้านเยอะจังวะ เออ เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกผิดปกติ แค่จู่ๆแบบกรมันเปิดเองแล้วลมมันพัด ปกติ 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 อืม ปกติจะตาย โอ้ ดูมือสวยงามเขาสิ ไม่มีอะไรหรอก ปกติ เมื่อกี้ตาฝาด เมื่อกี้ตาฝาด กระตกแล้ว ปกติ ปกติ ไฟดับ กลับมานี่เฉยเลย อะไรวะเนี่ย หนึ่ง สอง เปิดตัวให้ไฟ เฮ้ย เกม เกมเปลี่ยนสี เกมปกติเหลือเกิน อาจจะเป็น ซีเคร็ตลับก็ได้ในเกม โอ้ นี่มันกูเนี่ย อ้าว เวรละ เฮ้ย มาจริงด้วย เลือดด้วย น้ำสตรอเบอรี่ น้ำสตรอเบอรี่หก น้ำสตรอเบอรี่หกไปพอ กูต้องไปเจออะไรอีกนะเนี่ย โอ้โห มองขวามองซ้ายก่อนเลย โอ้ ไฟกระพริบ เข้าบ้านหลังนี้ได้ โห โห พ่อแม่ พ่อแม่เรา เท้าเราอะ เสียงมันขยับตามเท้าตัวละครเกมอะ มาแล้ว โอ้ขยับตามเท้าตัวละครเกมจริงด้วย มันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เฮ้ย มาแล้ว แล้วก็จบ เลือด REPLay เมื่อว่าเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้จะดูสั้นไปหน่อย เพราะฉะนั้นผมเลยจะมาเล่นเกมอีกเกมหนึ่ง เป็นเกมทำความสะอาด ชื่อว่า Last Night Mop ไป เริ่ม
Hey, sorry for calling you so late, but uh, would you mind going by the house and do a quick cleanup? I uh, I made a bit of a mess and I, I need the house cleaned as I have some guests.
อ๋อ กด space bar เพื่อ skip นี่เราอยู่ไหนเนี่ย ลองเดิน อ๋อ อันนี้ คลิกเพื่อทำความสะอาด โอ้ โอเค เริ่มเกม โอเค แล้วก็เดิน นี่มันอะไรวะเนี่ย ทำไมครอบครัวนี้มันกินขี้กันหรือไงวะ ก็ไม่เข้าใจ ทำไมแม่งเลอะเทอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เออ ไม่อยากนึกสภาพบ้านกูเลย สกปรกตายเลย ถ้าเป็นบ้านผมนี่ ผมรับ ผมรับแบบนี้ไม่ได้เลย แต่ถึงว่าแหละ เขาเลยจ้าง จ้างเรามาเพื่อทำความสะอาด นี่ก็เยอะเหลือเกิน นี่หยิบไม่ได้ เอาหยิบได้แล้ว ทำความสะอาด อืม ถูๆ ไถๆ เช็ดๆ ถูๆ แล้วก็ทิ้ง แล้วก็ถู แล้วก็ถู แล้วก็หยิบ ถูได้ไหม หยิบตอนถูไม่ได้ ไม่ได้อีก บักฮาลาบ แล้วก็ถูอีก แล้วก็เก็บขยะ โอเค ไปห้องต่อไปได้ อืม ไม่มีอะไรผิดปกติ อืม เอาเป็นว่าเราอย่าเพิ่งสนใจใจตรงนั้นก่อนเลยดีกว่า เราทำความสะอาดตรงนี้ก่อน ไป สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ไปหยิบกุญแจ หน้าต่าง อะไร ก็ไปห้องต่อไป เฮ้ย นี่ไง มันโผล่มาแล้ว ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย โอ้ ปกติ โอเค ทำความสะอาดห้องนี้ แล้วก็เช็ดๆถูๆไถๆ เช็ดค่อยๆหน้าต่าง โอเค ไม่มี คิดไปเองอะแหละ หูฝาด เฮ้ย นี่ไง ปกติ ไม่มีอะไร กี้แค่ ตามัน ไอ้นี่เฉย ตามันเบลอจนไม่เห็นภาพหลอน หรือเมื่อคืนผมอาจน่าจะนอนดึกไป ห้องถัดไป คลิก ทิ้งขยะ ผ้าม่านตรงนี้เปิดได้ป่ะวะ โอ้ ขยะตรงนี้นี่เอง เปิดได้ป่ะวะ ยังเปิดไม่ได้ แล้วอะไรอีก ทำความสะอาดหมดยัง หรือยังไม่หมดวะ ทำไมมันไม่มีเสียงเด้ง Door is back เฮ้ย บักฮานี่แม่ต่อยกูแม่บ่เนี่ย ต่อยกูบ่แหม่ Ending night now
Well, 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 glad to know I could count on you to get the job done.
no p
Oh, wait, you didn't!
จ็อบก็ผีดี
You made me look like a fool.
งานไม่โคตรแย่ เลย
Thanks a lot. Oh, and also, you're fired.
ช็อปผีสิง บักฮานี่วางสายวิเอาเป็นว่าขอจบเกมสยองขวัญ อี พี ที่หกไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ และมารับชมกันใหม่ที่ อี พี ที่เจ็ด หรือไม่ก็ อี พี ใหม่เกมกาว ขอบคุณครับ